ที่ไม่ได้เข้าบ้านน่ะเป็นเพราะว่าหลายๆคนถ้าถ้าดูอยู่แล้วเป็นแบบเอ๊เนาะเราอยู่บ้านหลังเดิมห้องเดิมๆหลายๆปีมันมันผูกพันนะคะทุกวันนี้น้องเขายังโทษเอ๊อยู่เลย ที่เขาไปทำไปที่อื่นไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าเราทิ้งเขาเอ๊อยากจะบอกว่าคนเราอ่ะไม่ใช่อยู่ดีจะทิ้งกันง่ายๆนะแต่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มันพยายามให้โอกาสแล้วอ่ะ ที่เราออกมาเพราะเราสุดจะทนแล้วจริงๆเราถามว่ารักไหมทุกวันนี้ก็ยังรักอยู่กล้าพูดออกเลยกันว่ารักอยู่แต่ให้กลับอีกก็ มันยากอะค่ะมันต้องยอมเจ็บอะเพราะว่ายอม move on ดีกว่าที่จะแบบมันโดนทุกวันอะ
แปลว่าน้องเขายอมออกเองไหมตอนเขาบอกเราเหรอว่าเขาจะไปละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็มาเก็บของประมาณสี่วันเนี่ยจะหมดแล้วนะของเออคือยังพยายามพูดเราฟังว่าจะหมดแล้วนะพยายามให้เรากลับให้ได้อะคือเรารู้แล้วถ้าเรากลับไปเจอเขาตอนนั้นคือเราก็ต้องกลับอยู่ดี
ในวันที่ได้แต่แชทไลน์กัน แต่มันก็มีบางครั้งเหมือนกันที่อ่ะฉันจะให้โอกาสวิดีโอคอลครั้งแรกหลังจากไม่เจอกันมาหลายเดือน
ในสามเดือนที่ไม่ได้วิดีโอคอลเลยเราตัดใจของเรามากๆตัดด้วยความทุกข์แล้วก็ร้องไห้ทุกวัน
ค่ะ
จนวิดีโอคอลครั้งแรกพอเห็นหน้าเขาปั๊บอะเรารักเขาก็รักเราต่างคนต่างร้องไห้ร้องกันทั้งคู่ร้องกันฟูมฟายคือแบบร้องกันหนักมากอะทั้งคู่เลยค่ะแต่ถามว่าให้กลับไหมก็ยังไม่ได้กลับกันหรอกค่ะเพราะว่ามันมันด้วยหลายๆอย่างที่มันกลับกันลำบากมากๆแล้วตอนนี้หลายๆด้านเอ๊จะสำเร็จเนาะแต่มีอยู่ด้านเดียวที่ชีวิตเอ๊ fail มาตลอดก็คือความรัก ฝันว่าจะแต่งงานเคยกระทั่งจะแต่งงานแล้วนะคะดูการ์ดแต่งงานแล้วก็ไม่ได้แต่ง อย่างคนล่าสุดก็จะมั่นกันก็ติดโควิดโควิดก็ไม่ได้มั่นไม่ได้แต่งเรากระโจนเข้าไปในความรักก็คือเวลารักใครเรารักด้วยหัวใจกระโจนเข้าไปก่อนเขาอีกปัจจุบันนี้ค่ะเลยมองมุมมองเปลี่ยนว่าต่อไปนี้จะหาคนที่อายุเกินแบบ เป็นผู้ใหญ่หน่อยแล้วอาจจะแบบอายุมากขึ้นยี่สิบแปดอัพถึงสี่สิบไม่ได้ว่าจะต้องแบบติดว่าจะต้องเป็นเพศไหนอะไรก็ได้ความรักมันไม่มีนิยามแต่ว่าขอแค่รักจริงไม่เจ้าชู้แล้วก็ดูแลกันได้ แค่นั้นแหละค่ะเราก็ช่วยกันทำงานช่วยกันทำมาหากินไม่ใช่ว่ามาแล้วแบบให้เอ๊ะทำงานให้แล้วตัวเองสบายอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้นะ
ความรักครั้งนี้เนี่ยแบบรักมากจริงๆอะเนาะ
มากค่ะ
รักมากจนทุ่มเททุกอย่างบ้านรถต่างๆ
อืมจริงๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือเราอะเราต้องการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเราต้องการมีบ้านเพื่อจะใช้ชีวิตคู่กันจริงๆจังๆเลยค่ะเราก็เลยไปดูบ้านแต่ไม่ได้บ้านหลังใหญ่นะคุณผู้ชมเป็นบ้านแบบแค่โฮมทาวน์ธรรมดาที่แบบเด็กวัยรุ่นเราอยู่กันแต่ว่าเป็นบ้านที่แบบตกแต่งเรียบร้อยหมดแล้วเป็นบ้านตัวอย่างซึ่งเราซื้อกันไว้แล้วก็ไปดูรถ บี เอ็ม มาสักคันนึงใช้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เผอิญว่าด้วยความที่น้องอายุน้อย น้องสามารถที่จะแบบเอ่อบ้านเป็นชื่อน้องรถเป็นชื่อน้องได้เพราะว่ามันกู้ได้แบบถูกไงคะ
เดี๋ยวนะแปลว่าพี่เอซื้อบ้านและซื้อรถในชื่อของเขา
ชื่อน้องใช่ค่ะพี่เอทำ statement ให้น้องให้น้องทุกอย่างเพื่อให้เดินเดิน statement ให้สวยให้น้อง
แปลว่าเงินทุกอย่างอยู่ในบัญชีเขาเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อจะใช้ชื่อเขานะกู้บ้านกู้รถแล้วก็ทำบัตรเครดิตทุกอย่างเพราะด้วยวัยเราอะห้าสิบห้าแล้วถ้าเราไปผ่อนบ้านผ่อนเขาก็ลำบากมากแต่น้องเพิ่งยี่สิบ
อืม
ยี่สิบเท่าไหร่ตอนนั้นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบให้น้องเป็นหุ้นบริษัทเราด้วย
พี่เอไม่คิดว่ามันเสี่ยงเหรอ
อืม เอ่อความที่รักมากอะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมันมีปัญหาค่ะเราเราเป็นคนเชื่อใจน้องว่าน้องจะต้องไม่ยึดทรัพย์สมบัติเราต่อมีปัญหาแล้วเนี่ยไม่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเรื่องพวกนี้ตอนเลิกกันนะคะเราก็บอกเขาว่าไม่อยากให้ทุกคนมามองไม่ดี เราทำสัญญากันไหมทำสัญญาขึ้นมาว่าแบบเอ๊ะจะผ่อนรถผ่อนบ้านปกติแต่วันหนึ่งที่จบแล้วอะค่ะให้ให้ให้โอนมาเป็นชื่อเราโดยที่คุณไม่คิดจะเอาสมบัติเราบอกโอเค
อืม
เขาไม่ได้อยากเอาสมบัติเรา
ค่ะ
ก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยเขาบอกไม่ได้อยากจะเอาบ้านเขาก็เออเขาก็อยู่ของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำสัญญากันเรียบร้อยแล้วว่า วันหนึ่งที่เอผ่อนจบบ้านของเอที่อยู่ปัจจุบันนี้รังสิตนะคะแล้วก็รถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะต้องกลับมาเป็นชื่อเอเหมือนเดิมโดยที่มีสัญญาเซ็นค้ำกันเรียบร้อยจากทนายความทำให้เรียบร้อยมีบัตรประชาชนแนบกันหมดเลยว่าเราสัญญากันแบบนี้ต่อให้ในอนาคตเราจะเป็นเพื่อนที่ดีหรือไม่เป็นเพื่อนที่ดีหรืออะไรก็ตามเราก็จะมาโอนโอนกันแบบนี้คืออย่างน้อยข้างในเอยังรู้สึกความดีของเขามันต้องมีเด็กคนนี้เอเราเราอยู่เขาเรารู้ว่าเรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่คะด้วยความรักมากด้วยความทุ่มเทความผูกพันทั้งหลายทั้งปวงเคยมีสักแวบไหมคะที่รู้สึกว่า หรือจะกลับไปดีถ้าเขายังทุรนทุรายที่จะมีเรามากกว่านี้
เหนื่อยใจคนถามนี่เยอะมากเลยอะทั้งวงการเลยดีกว่าเราเจอกัน
อืม
อืม ถามว่าอยากกลับไปดีไหมก็มีส่วนนะคะแต่ว่าในที่สุดมันมันมีบางเรื่องที่ทำให้เรากลับไปลำบากมากๆยากที่จะกลับมันยากอยู่อย่างเดียวที่กลับไม่ได้ตอนนี้รู้สึกแบบ
ถามตรงๆเลยว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจไม่กลับไปเพราะว่าคือไม่รู้นะมันอาจจะเป็นข่าวลือหรือเปล่าไม่รู้ว่า เขากลับไปทำอาชีพบางอย่างที่เราไม่ชอบ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งข้อนี้มันเป็นข้อที่เราติดมากๆ
คือที่ไม่กลับอะไม่ได้ว่าว่าอาชีพของเขาที่เขาทำปัจจุบันนี้มันไม่ดีนะคะจริงๆเขาหน้าตาดีเขาควรจะมีอาชีพอื่นที่มันทำได้มากกว่านี้เขาเคยอยู่กับเอ๊เขาเคยถ่ายแบบเคยถ่ายเคยถ่ายโฆษณาเคยถ่ายละครเคยอะไรกับเอ๊ได้เขาเพิ่งยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วหน้าอย่างเงี้ยมันเขาฝึกเขาเรียนรู้อีกหน่อยเขาก็ยังอยู่ในวงการได้
อืม
แต่เขากลับเลือกสิ่งที่เขา ไปเลือกแบบนั้นซึ่งมันจะกลับมาในวงการบันเทิงมันยากแล้วค่ะไม่ได้รังเกียจอาชีพนี้นะคะเราก็ไม่ได้ว่าน้องที่ทำอาชีพนี้ทั้งนั้นมันแต่ละคนมันอยู่ที่ตัวคน
พี่เอจ๋าความรักคือการให้อันนั้นเข้าใจได้หมดเลยแต่เราเคยนั่งมองไหมว่าเอ๊ะหรือบางทีเราอาจจะเป็นคนให้จนเขาเริ่มอ่อนแอ
ใช่ค่ะ
และรู้สึกว่าทุกสิ่งต้องได้มาง่ายๆสิเพราะตอนอยู่กับพี่เอยังได้เลย
ใช่ ใช่
มันเป็นส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นส่วนหนึ่งค่ะอันนึงก็ยอมรับอะค่ะว่าผิดเองด้วยไม่ได้ว่าเขาผิดคนเดียวไม่ใช่ว่าน้องผิดคนเดียวทุกอย่างมันมันไม่มีราคาที่แบบคนจะผิดคนเดียวแล้วอีกคนถูกเสมออะไรเงี้ยมันก็ต้องผิดทั้งสองฝ่ายสปอยน้องดูแลน้องให้น้องมีชีวิตที่ดีหรือว่า ทุกอย่างไม่ให้น้องลำบากเลยอย่างเงี้ยค่ะตัวเองอะเป็นคนที่พูดกับน้องตลอดเวลา ไม่เป็นคนรักศักดิ์ศรีมาก ต่อให้เอ๊จน ต่อให้ไม่มีอะไรกิน เงินซื้อเอ๊ไม่ได้ค่ะไม่งั้นป่านนี้เอ๊คงจะแบบ ไปเป็นบ้านน้อยบ้านน้อยบ้านเล็กของแต่ละคนแล้วนะคะตั้งแต่อายุสิบเก้าเลยได้นางสาวไทยใหม่ๆจนมาอายุขนาดนี้ถามว่ามีคนจะขอซื้อไหมก็ยังมีคนที่แบบจะขอดูแลเอ๊นะคะ แต่เอ๊ก็จะบอกทุกคนเลยว่าเอ๊ครบสามสิบสองนะคะเอ๊อยู่พอมีพอกินไม่จำเป็นต้องรวยมากหรืออะไร
แต่ก็เข้าใจหรอกค่ะว่ามันไม่ได้เป็นการ move on ง่ายหรอกเพราะที่ผ่านมามันผ่านอะไรมาด้วยกันต้องเป็น ห้าหก ปี
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าเป็นหลักเดือนแล้วแบบเดี๋ยวค่อยดูนะก็ยังต้องร้องไห้อยู่เอาแน่นอนค่ะก็ในเมื่อคนที่เรารักแต่พอบอกว่าโสด ช่วงนี้ฮอตสุดๆเหลือเกิน
ฮอตมากค่ะ
เพื่อนๆหลายคนก็คุยกันเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีให้เอ๊รักตัวเราเองมากกว่ารักผู้ชาย
ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก